เอาละค่ะ หลายคนก็ถามถึงแมวของมาดามแพมดูค่ะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งที่หิวข้าว แต่ส่วนที่เหลือยังไม่เจอ และนี่ค่ะ ถั่วเขียวล่าสุดนะคะ เริ่มหายได้ไม่เท่าไหร่ดูค่ะ หัวนี่ไม่ได้โดนไฟไหม้หรือไม่ได้อะไรนะคะ
ไปไล่กัดเขา
ไปไล่กัดเขาแล้วแพ้กลับมาแม่หมดไปเป็นแสนแล้วนะคะ ลูกค้านะคะ
โคตรแสบเลยไปไล่กัดเขา
ตอนนี้เนี่ยเริ่มแข็งแรงแล้วเดี๋ยวเราจะทำพิธีให้อาหารแมวกันค่ะอ่ะเราจะทำการ เปิดพิธี ให้อาหารแมว แมวตัวไหนหิวข้าวบ้างคะแดงหิวข้าวไหมคะโอ้หิวนะคะ โอ้นั่นหิวหรือทำอะไรลูก เตาตรงเอาเริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะอ่ะทีละถ้วย คนละถ้วยลูกคนละถ้วยคนละถ้วย เอาเรียงแบบในอินเทอร์เน็ตหน่อยสิลูกอายคนเขาสวยๆหน่อย อ่ะคนละจานคนละจานอ่ะหิวอ่ะคนละถ้วยน่ารักน่ารักอ่ะแล้วพี่ตัวเขียวกินยังไงเนี่ยโอ้ยตายแล้วถั่วแดงคะถั่วแดงคะอย่ากัดสิคะ ถั่วแดงดุนะคะอ่ะมา มาลูกมาเขียวมากินตรงนี้ลูกอ่ะ เดี๋ยวดำจานไหนไม่อร่อยเหรอลูกมันเหมือนกันนะคะลูกอ่ะอ่ะอ่ะเราเสิร์ฟให้ลูกตรงนี้นะคะอ่ะเสิร์ฟให้อีกนะลูกอ่ะอ่ะ กินให้อร่อยกินให้พอใจค่ะลูกจานแม่เทให้เท่ากันหมดรักเหมือนกันหมดแต่ถามว่าไงคะอีนี่ค่ะถ้วยนี้ไม่อร่อยมากินถ้วยนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะไปถ้วยอื่นอีกนะเดี๋ยวจะไปถ้วยอื่นอีกนะถ้วยอื่นอร่อยกว่าอ่ะอ่ะนี่เห็นไหมอีขี้โลกเนี่ยหายแล้วนะหายแล้วนะ หายแล้วนะดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ อ่าอ่าเล่นตัวเล่นตัวเหนียวขาวแต่เสียใจอยู่อย่างหนึ่งคือยูโรไม่อยู่กับเราแล้วนะคะปกติยูโรก็จะอยู่กับเราแต่ว่าเนื่องจากไข้หวัดในช่วงนี้ทำให้เราเนี่ย เสียยูโรไปนะคะก็ เอาเป็นว่าเราจะดูแลแมวที่เหลือของเราอยู่ทั้งสิบสามตัวเนี่ยให้ดีที่สุดค่ะ